ป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้ เชื่อในความดี ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
นะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ
เชื่อในความฮัก
ผมเชื่อว่า
โอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ
เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา
รอยยิ้ม
ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
ที่ลุงบอกให้ ขอบคุณจากใจมิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผ ฮู้ อย่าได้หดหู่เด้อใจ ทุกเพิ่นว่าบ่ดี มีจังว่าพี่น้อง ลุงป้าจังว่าหลานนั่น ละนานวลนาง ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจถึงบ้านครับ ผมเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแบบรอบคอบตรงไปตรงมา ทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีครับ
ให้กำลังใจลุงพลค่ะ สู้ๆค่ะลุงพล
จุดแรกนะคะทุกคน จุดแรกเราเรียบร้อยแล้วนะคะจะไปอีกเจ็ดจุด อีกเจ็ดหมู่บ้าน ไปกันต่อค่ะ
ไป ไปได้แม่ยัง
ยัง ไปบ้านนอก ไปบ้านนอกส่งไม้ให้ป้า ป้าไม่ใช่คนติดไม้เหมือนลุงนะ
พาไปเลิกจะทำกระบอกเลยเด้อ
อาเก็บไม้ค่ะเก็บไม้
ครับในนาม ยูทูบ เป็นอย่างมากนะครับครับ ท่าประทายนะครับโอ้ยผิดครั้งนี้ขออภัยนะครับ ผมลองเว่าซื่อๆผมย่านบ่มีคนทวงผม ขอบคุณหลายๆนะป้าเอ้ยขอบคุณยายหลายๆครับโอ้ย นะครับขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปให้เร็วเด้อโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับสีมาอีก